โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนกรกฎาคม ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกควรจะมีความสนใจในการอ่าน และฟังข่าวของงานรับใช้ เพราะความจริงจังและกระตือรือร้นของลูกจะเพิ่มขึ้นผ่านสิ่งนี้ และความคิดที่จะทำงานรับใช้อย่างไรก็จะปรากฏออกมา คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ในยุคบรรจบพบกัน พ่อนั้นไม่ได้ให้ความสุขกับลูก แต่ท่านนั้นโชว์หรือแสดงให้ลูกเห็นหนทางไปสู่ความสุข และนี่เป็นอย่างไร คำตอบเพราะว่าทุกคนนั้นเป็นลูกของพ่อ ถ้าท่านนั้นจะให้ความสุขกับลูกหนึ่งคน นั่นก็จะไม่ถูกต้อง ลูกได้รับส่วนแบ่งอย่างแม่นยำจากพ่อทางกายของพวกเขา พ่ออันไม่มีขีดจำกัดนั้นไม่ได้แจกจ่ายส่วนแบ่ง แต่ท่านโชว์หนทางที่จะไปสู่ความสุข ผู้ที่ทำตามหนทางนั้น แล้วก็เพียรพยายามก็จะได้รับสถานะที่สูง ลูกจะต้องเพียรพยายาม ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับความพยายามของลูกสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้ปล่อยให้ตัวลูกเองนั้นอยู่อย่างหมดหวังไร้ประโยชน์ในเหตุการณ์ใดๆ ให้ซึมซับความรู้นี้ด้วยตัวของลูกเอง แล้วบริจาคให้กับคนอื่นๆ ลูกจะต้องปลุกโชคของคนอื่นๆให้ตื่นขึ้นด้วย จุดที่สองเมื่อลูกพูดกับใคร ก่อนอื่นให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณแล้วต่อมาก็พูดกับดวงวิญญาณนั้น ไม่ควรที่จะมีสำนึกล่างแม้แต่น้อยนิด ให้แจกจ่ายความสุขอันไม่มีขีดจำกัดที่ลูกได้รับจากพ่อกับคนอื่นๆด้วย พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ตลอดเวลา โดยการรับใช้ในขณะที่มีความสมดุลของทั้งหัวและก็หัวใจ หลายครั้งลูกนั้นเพียงแต่ใช้หัวของลูกในงานรับใช้ แต่เมื่อลูกรับใช้ในขณะที่ใช้ทั้งหัวและหัวใจของลูก ลูกก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จในการรับใช้ที่ลูกทำได้ ผู้ที่รับใช้ด้วยหัวของเขานั้นจะมีการจดจำพ่อในหัวของเขาเพียงเวลาสั้นๆ พวกเขาคิดว่าใช่บาบานั้นคือคนผู้ที่กำลังทำฉันให้ทำทุกสิ่ง แต่หลังจากบางเวลาไปแล้ว สำนึกฉันเดียวกันนั้นก็จะปรากฏออกมาผู้ที่รับใช้ด้วยหัวใจของเขาจะมีการจดจำบาบาตลอดเวลาล้อมอยู่ในหัวใจของเขาและแน่นอนพวกเขาก็จะได้รับผลของการรับใช้ด้วยหัวใจของเขาเมื่อลูกมีความสมดุลในทั้งสองลูกก็จะมีความสำเร็จได้ตลอดเวลา คติพจน์ ให้อยู่ในความไม่จำกัดแล้วเหตุการณ์ที่จำกัดต่างๆต่อมาก็จะจบลงได้โดยอัตโนมัติอัจฉะโอมชานติ